คน
แตกดีเลย
ចុះដេញ บ่
โอ้โห
โม่รัน
ไม่น่า
นั่นน่ะ อย่างน้อยได้ต้มแน่นอน
ស្អប់ទៅឆ្នេរយ៉ាងឯនោះ
บะจรัง ไปโปรเจมันตื้อตื้อตื้อ
ពីនោះនេះម៉ែមូ ស្ងាត់
เนี่ยทำไมมันเงียบจังครับบุญ
នេះនោះមូស្ងាត់តែ ឯងអានេះតើ
ไม่รู้
มันเงียบมากเลยเนี่ย
យ៉ាងក៏មែន
มีประเกรงเลย
យ៉ាងក៏មែនមូ
เงียบเลยนะ
มีแต่ประเกรงโม
เงียบกริบ
นู่นหนูมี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 นู่นมีหลายตัว
วู้
เอาพอเลยแถวเดียว
ว้
នេះ ทับทิมទៅបានทับทิมនេះ
พอเลย
กิน
ហើយអត់ស្ដី
มันซูม
ทับทิมឬ ត្រីជីន
ทำไมทำไม
ลุงตันมันซูมไม่ได้อ่ะ
ត្រីណៃ เราจะទៅត្រីណៃ
เอาปลาหอยแหเดือนพอกินแล้ว
ไปดิ
เดี๋ยวเอาทำอย่างนี้เอา
បងគិតមួយ មក
โอ๊ย
ก็ให้มันตกลงเลยนะ
กระเด็นกระเด็นกระเด็นนะ
เพราะว่า มันคมมากนะ
เดี๋ยว
ปลานิลเนี่ย
โอ้โหกระเด็นกระเด็น
อืม
หนูว่าหลังจากนี้ลุงตาต้องเช็ดกล้องแล้วแหละเพราะปลามันก็แบบ
เรียกตรัง โอ้ត្រីណៃ
โอ้ยกระเด็นกระเด็นกระเด็น
แต่บ้านนี่เหรอត្រីណៃ
ทองเป็นป่องเลยเห็นไหมน่ะ
ที่ตรงไหนพุ่งเจ๋ไม่คือ
มันอ้วน
อู้ โอ้ยกระเด็นไกล
เราไม่เหลือ
เนี่ยลองดูอีกรอบ
ๆลุงตาเช็ดกล้องหลังจากนี้ด้วยนะเพราะปลามันกระโดดแรงแรง
ដាក់ដេញដាក់ ដេញខាង
ทอดดีกว่า คอคอหักต้มแล้ว
มาได้ไหม
โอ้ โคลนเต็มรึดเลย
ขาดเลยจุ
แต่ไงคือมันคิดกันเราไอ้ ไปไหนกี่ทุ่มกี่ก็เป็นไอ้
ตาม
ตามไม่ได้ตก
แต่นี่มือตะกลง
มันคือแบบมันมองในนี้แล้วมันจะดูไม่ เท่าไหร่
ปึ๋งเลย นี่อันนี้
นี่ก่อน
อันนี้อันนี้อันนี้เราเจียน
โอ้เสียหลักเลย
ที่กิซ่าเลื่อนอยู่นะ
จะแห้งเลย
อ้าว
โดนโดนโดน
ได้การได้การ
รายการรายการโดน
นี่ไง
กันตระมันเนี่ยตุ๊กตุ๊กตุ๊ก โดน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  นั่น
นู่นเรียนหมดครับโอ้แล้วมันจะมนใจจะได้จอ
อะไร
ใจมันเลย
มีอะไรไหมโทรศัพท์อยู่นี่
ก็ใส่อยู่ที่
ดี
มีอะไรไหม
ดีอย่างหนึ่ง
ไม่ได้ยาว
โทรศัพท์อยู่นี่
ไอ้ผมจะวิ่งไปดึงก็ไม่ทันแหละครับผมว่า
มันอยู่คนละฝั่ง
อยู่คนละฝั่งครับ
แต่ เอาปุ้ยมาจับ ไอ้ตาเด้นี่เธอจะป้ามากระป๋องกัน แม่งแค่อ่อนแรง
ตายเลย
จะดึงก็ไม่ทันแล้วครับ
แม่ อาบุ้งอ่ะลุงตาปามากระป๋องแขนขาอ่อนแรงอ่ะเฮ้ยนี่
ดีนะโทรศัพท์อยู่กับหนู ไม่อย่างนั้นโทรศัพท์ฟังเนี่ยแหละ
เนี่ยสไดน้องนัว
ลืมคิดนี่แหมันติดอย่างนี้ก็เลยวิ่งจะหาแต่แหติดนะก็เลย
ตอนแรกอะลุงตาถลายตรงนั้นลงมาตึ้ง
โดยตาเฮ้ยมัน
ใจมาเถอะที่น่าเว้ย
พ้นน้ำหนัก
ฮะ
นู่น
ว้าว
มันจะได้ไงนะแต่ว่า ที่นั่นเชื่อป่ะ
ได้ลูกปลานิน
อ๋อ
โอ้ยจับจับเอล
เปลี่ยนกัน ฮะ
อืด เอาบ้ง
กลับไป
อ๋อเมื่อกี้ถ่ายเลยเนาะ
ทาย
มึงตัดใครมาดูกล้องนะ
กรุณาตัดต่อด้วยนะคะ หนูเห็นตอนลุงตาตะไหล
อ่าเดี๋ยวตัดคอยดูกล้องเอา
ได้แต่อ้าปากครับ คุณได้ถ่ายไหมเมื่อกี้
ถ่าย
นึกเข้าใจ
เอาไตรเอาไตรนาได้สไหน
ทีนี้ปลาตกใหญ่โอ้
เห็นไหม
ไหลอีกนี่จมซ้ำสอง
จ้า เจ้ไล่ตะเคียสระ เละตื้อเละตื้อ
เดี๋ยวหาที่ยืนก่อน
เออ เออนั่นแหละเลย อืมจะจับเป็นไงคะเลยมือ มันจะลุกเลย
แน่
เออ
ว้าว
ให้กระทำไปรุม
ลุงตาทำแบบนั้นปลามันก็หายหมดเลย
เดี๋ยวตัด
แล้วจะถลายอีกน่ะ
ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวนี้แน่ผมรำนะ
เมืองโคนุตราเนาะ
แต่เบียน่าจะไหลไปอีกเพราะน้ำหนักมันเริ่มเปื่อย
ไม่มีหรอกไม่ติดเลย ตอนไหนรถโจรเราหนุ่มรามยินเชิญโจมาแล้ว
เกิดอะไรเนี่ย
นี่ก็ได้จะปิด ทมเลี้ย
ตั้งแต่ลุงตาตกนะ
นั่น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 ตุกตุกอยู่นั่น
หนูเสียวว่าดึงไปดึงมาแล้วปลามันดึงตก
ใครดู ต้องเล็กเอ่ย
ปลาเนี่ยเนี่ยปลาเนี่ยโอ้
นั่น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 
นู่
ว้าว
อ่าเลยแต่ตัวมวยอ่าเลยคือ
เฮ้ยแต่
ต้มตะกบาลเลย
โอ้แต่เพลงนี่
เป็นแน่ใจ
จริงไหมตัวแรกเหมือนกัน
ไหน
เป็นแน่ใจ
นี่ไง
ปลาลูกนี่นะเอาปลาช่อนนี่นะ
น้อยมาก
ฮะ
นั่นแหละไตรสระเหมือน
จับตรงนู้นก่อน
ปลาช่อนปลาช่อนปลาดุก
กันจริงไหม
ปลาช่อน
ปลาช่อน
อ่ะจอย ไม่กระทมกระบาล
เป็นกระบาล
เร็วกระเดียวจ้ะ
ก็มันไม่มีอาหารไง
เออมาเพราะ
มาเลยมาเลย
ตัดแน่นอน
ลุงตัดกลับบ้านอาบน้ำเลยเด้อ
อ๋อบอกมันมืด
รับรองข้าวปลา
แรกแรกเต้นี่กับบ้านเตรงง เต้นะตัวท่านเนี่ยบ้านเตรงตัวก็ทมแต่กระบาลเจ๊เหยนะ
งี้น้องพอโอตู้จีนี่พอโอเลยอยู่ ปันดังกระเม็ด
ยี่เนาะสโกมคือ
ก็มันไม่มีอะไรกินไง
โน่แน่แต่ตัวนู้นน่าน่ากินมาก เนาะเสือเชยจะตึกสระไปสอเนาะ
น่ากิน
อืม
โอ้แน่มาทมกระบาลกระบาลกีบตามคลูนปันกระบาลนี่เนาะมันนะ
และมาดูคนเปียกกันดีกว่า เปียกแฉะเลย
อืม
ดูพื้นก่อนเดี๋ยวมืดก่อน
เวีย ซีเตรตุยมาแล้วนี่
นี่
กี่ตัว
ในเวลาเราไม่มีอะไรกินไง
หนึ่งสองสามสี่ห้าห้าตัว
อ๋อ มือพเนละกโลดนะ
มันจริงใหญ่นะเนี่ยนะ
อืมตามกระบาลนี่
แต่ว่ามันไม่มีอะไรกินมันก็เลย
โอ้บลซีเตรนินอ่ะเนาะคนเตรนินคนโอ้ยนะ
ห้า
อืมบะพงเตรนินเวียซีสาหร่ายกินอันนั้นได้ไงเอากินสุดเลย สันรำพงโอ้ยนะอันนี้มันไม่ใช่ปลากินพืชไง
อืม
อันนี้ปลากินเนื้อช่อน
บะโอ้ยหัวหันวิ่ง นี่ไตรในนี้นะเจียมเนี่ยดะมาทองตึบมือมุยนี่ไงตึบบันมุยนี่ไง
เนี่ยโนตรา ตีตีตีตุยเมียเตรตัวป่ะเตรตัวยินมัน
อืม
แล้วมันที่มาสนายเนาะ
ใส่ตรงไหนดูตาม
มันจะยากก็ต้องหนูเดินไหหลัง
พอมาตึนโอ้โมเต้ ใส่ยางตีใส่ยางมาวิ่ง
โอ้
โอ้
ไร่เหรอ
เอาจอบไปด้วย
หนูไร่เหรอ พบนมกัน
อ้าวนี่สุดท้าย โอ้โหพันตาจะ
<laughs>
มันคือมันจะเป็นอะไร
กันกันก่อน
เอาถือคนสวยเดี๋ยวแม่จะถือปลา ตรงนี้แหละมั้ง
อือหือ
ดูดูพาลุงตาตกน้ำเห็นไหม
ตกอีกก็
อืม
อืม
โอ้
ปลาสำรำเลย
แม่เอาไว้ในกระเป๋าแม่ดิ แม่ลุงตัดแว่นนี่มันเปื้อนคราบดินมาเลยนะ
อืม เออเดี๋ยวค่อยไปเช็ดที่บ้าน
ปลามันกระตกกระแตก
อืม
วันนั้นตรงกลางกันนี่แหละที่ยกขึ้นมาในสิบตัว
มันมันตกใจตั้งแต่ลุงตาตกน้ำแล้วเนาะ
ตูด ตูดลุงตัดเปื้อนดินอะ
อืม เอาก็ลงไปนอน
<laughs> ใช่ลุงตัดสไลด์ตรงนั้นไง เดี๋ยวก็ได้คว่ำ
ไม่มีหรอกมันมันนี้เข้าซอกหินหมดแล้ว เห็นไหม
ชาดำ
ไม่มีอะไรเลย
ทาดำทาดำทาดำนั้น
ไม่มี
ทาทำทาทำทาละลำลำ
อู้ปลาตัวตัวใหญ่ตัวนึง
ว้าว
อู้ทมขนาดนี้
ขนาด เงียบ
ใหญ่มากกัน
มันคงจะหายโอ้ยโอ้ยตะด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 ะ
คุ้มค่าเลยอ่ะดิ
ตกตก
ทำอะไร
ตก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 รา
โอ้
ปลาตัวเล็กน้อย
วันนี้ท่อมขนาดตัวใหญ่มากตัวนี้ตัวใหญ่
เออ
โอ้สิบห้าแล้ว
โอ้
โอ้ย
ไป
ไปไปไปเดี๋ยวไปยกออกอีก
ปลา
อ่าบุ้งปิดได้เลย